นายเป็นไรหรือเปล่าอ่ะ
ผู้จัดการครับคือ เมื่อกี้ผมไม่ทันระวังครับ
แล้วเจ็บตรงไหนไหมเนี่ย
ผมไม่เป็นไรครับแต่ว่ากล่องนี้
ตายละ นี่มัน แจกันของเจ้านายนี่เพิ่งซื้อมาด้วยอ่ะทั้ง25,000เลยนะ
โอ้25,000เลยนะครับ ผู้จัดการ หักเงินเดือนผมไปก่อนก็ได้นะครับ
งั้นเอางี้ละกันเดี๋ยวฉันคุยกับเจ้านายให้ ไว้หักนายแค่10,000เดียวพอแต่ฉันไม่รับปากนะว่าจะได้ไหมอ่ะ
จริงเหรอครับ ขอบคุณครับผู้จัดการ
เจ้านายคะเจ้านายจะไปไหนหรือเปล่าคะ
มีอะไรหรือเปล่า
คือเมื่อกี้รปภ.ของมาส่งแต่เขาไม่ทันระวังก็เลยหกล้มทำแจกันเจ้านายแตกค่ะ
อะไรนะ แล้ว เขาเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่เป็นไรมากค่ะ แต่ฉันบอกเขาว่าให้จ่ายเจ้านาย10,000 บาทค่ะ
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า ฉันให้คุณชดใช้500แล้วก็ให้รปภ.คนนั้นอะชดใช้อีก500ละกัน
ทำไมล่ะคะ
ก็เพราะว่าคุณเป็นผู้จัดการ คุณก็มีส่วนที่จะต้องรับผิดชอบ เพราะว่าคุณไม่คอยตักเตือนเขาตอนเขากำลังย้ายของ เพราะฉะนั้น คุณก็ต้องรับผิดชอบร่วมด้วย
ค่ะ ฉันเข้าใจว่าฉันมีส่วนผิดสมควรต้องจ่าย500 บาท แต่เขาทำของเจ้านายเสียหายนะคะ สมควรต้องชดใช้ทั้งหมดสิคะ
ที่คุณพูดมันก็ถูก แต่ว่าเขาเงินเดือนเท่าไหร่เอง ให้เขาชดใช้ตั้ง10,000อ่ะ นั่นมันเงินเดือนทั้งเดือนของเขาเลยนะ ที่เขาทำผิดอ่ะ เพราะว่าเขากำลังปฏิบัติหน้าที่ยังไงล่ะ คนทำงาน ถ้าเขาไม่ทำงาน เขาก็จะไม่ทำผิดพลาด แต่ถ้าคุณให้เขาชดใช้ตั้ง10,000อ่ะ ใครจะอยากมาทำงานที่บริษัทเราล่ะ จริงไหม
ค่ะ
ในฐานะที่ฉันเป็นเจ้าของบริษัทอ่ะ ฉันได้เงินมากกว่า ฉันก็ต้องรับผิดชอบมากกว่าทุกคนด้วยสิ อ้อ คุณพอส คุณรีบโทรบอกเขาเลยนะ เขาจะได้ไม่ต้องเครียดเรื่องเงิน
ได้ค่ะเจ้านาย เจ้านายคะ เหมือนเขาปิดเครื่องไปแล้วอะค่ะ สงสัยเมื่อกี้ตอนหกล้มโทรศัพท์น่าจะตกแตกพังไปแล้วอะค่ะ เดี๋ยวฉันไปบอกเขาให้นะคะ
เดี๋ยวก่อน งั้นเอามือถือเครื่องเก่าของฉันไปให้เขาละกัน
แต่เจ้านายคะ เขาทำของเจ้านายเสียหายนะคะ ทำไมถึงยังให้เขาอยู่ล่ะคะ
ที่มือถือเขาพังอ่ะ ก็เพราะว่าเขาทำงานยังไงล่ะ คนเราอะนะ ต้องรู้จักการเอาใจเขามาใส่ใจเรา พื้นฐานความสัมพันธ์ของคนเราล้วนมาจากการเอาใจแลกใจทั้งนั้นแหละ มันเป็นมารยาทอย่างหนึ่ง ถ้าเราใช้มันกับครอบครัว ครอบครัวก็จะมีความสุข และถ้าเราใช้มันกับเพื่อน เราก็จะได้เพื่อนที่จริงใจ ถ้าเราใช้มันกับความรัก ความรักก็จะสมหวัง แต่ถ้าเราใช้มันกับบริษัท บริษัทก็จะเจริญก้าวหน้ายังไงล่ะ อ่ะ เอาไปให้เขาได้แล้ว
ได้ค่ะเจ้านาย